สวัสดีวันอาทิตย์ เขาบอกว่าวันอาทิตย์สีแดง มีข้อสงสัย มีใครสงสัยเหมือนกันไหมว่าทำไมวันอาทิตย์ต้องสีแดง สีวันอาทิตย์ สีเขียวขี้ม้า ได้ไหม มีหลายคนที่แบบว่า อะไรอะ ต้องใช้ของให้ตรงแบบโฉลก เสื้อผ้ากระเป๋าสตางค์ของใช้ต้องแบบ ต้องให้ตรงโฉลก ถูกโฉลก ต้องให้ตรงราศี ตรงอะไรอะ วันเกิด เดือนเกิด ปีเกิด เขาบอกว่ามีสีนั้นสีนี้สำหรับ อะไรอะ ช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องทรัพย์ อาจจะได้ยิน เราอาจจะได้ยินบ่อยๆ เรื่องของดึงดูดทรัพย์ สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย โอ้ ไปหาซื้อกระเป๋าสตางค์สีเขียว เขียวแบบเขียวเขียวมาเลย เพื่อ เพื่อต้องการจะเหนี่ยวทรัพย์ คือต้องบอกแนะนำว่าอย่างนี้ดีกว่า อยากเหนี่ยวทรัพย์ สีเขียวกระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆ มันเหนียวได้นิดเดียว ดึงดูดได้นิดเดียว กระเป๋าสตางค์เล็กๆไม่พอ ใช้กระเป๋าเดินทาง ไปไหนมาไหนลากไปเลย เอาสีเขียว มันจะได้แบบดึงดูดทรัพย์เยอะๆ ให้เต็มแบบกระเป๋าเดินทาง เงินเยอะๆ แต่ทีนี้สมมติใช้กระเป๋าสตางค์ให้ถูกโฉลกสี แต่แบบใช้เงินแบบไม่คิดชีวิต ไอ้นู่นก็อยากได้ ไอ้นี่ก็อยากได้ อยากได้ไปหมด ไอ้นู่นก็รุ่นใหม่ออก ไอ้นี่ก็เทรนกำลังมา ไอ้นู่นก็ไอ้นี่ อยากได้ไปหมด ความอยากมีมากกว่าเงินในบัญชี แล้วสีต่อให้ใช้แบบถูกโฉลกแบบ ไม่รู้จะถูกโฉลกยังไงดีอะ ตั้งแต่หัวจดเท้าใช้ถูกโฉลกหมดสี ถามว่ามันจะช่วยได้ไหม ดึงดูดเงินได้ไหม เหนี่ยวทรัพย์ได้ไหม ใช้เงินแบบไม่คิดชีวิตแบบนั้น สุดท้ายมันต้องไปแก้ที่ตรงไหน ถ้าอยากได้เงินเยอะๆ ข้อแรก แก้ที่กึ๋นเนี่ย แก้ที่แบบ ความเชื่อ ต้องลบล้างออกไปให้ได้ก่อน ว่านั่นคือความเชื่อ ตื่นเช้ามา เคาะกะโหลกหนาๆของตัวเอง ทุกวัน ตื่นเช้ามา ตื่นลืมตามา เคาะ เคาะแม่งหนักๆ อีโง่ อย่าไปเชื่อมาก มึงตั้งสติดีๆ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้มาก สันดานไม่ดีทั้งหลาย มึงเปลี่ยนให้มาก เคาะกะโหลกตัวเอง หนาๆเนี่ย เคาะกะโหลกหนาๆเนี่ย เคาะแรงๆ เคาะเบาๆมันอาจจะยังแบบ ไม่ค่อยสั่นสะเทือนเท่าไหร่ ดูกระจก ตื่นเช้ามา ส่องกระจกดูตัวเอง เคาะแม่งดังๆ เคาะแรงๆ ด่าตัวเองทุกวันตอนเช้า อีโง่ ด่ามัน ด่าอี อีนี่ที่อยู่ในกระจกแหละ ไม่ใช่ด่าอีนี่นะ <laughs> ด่าอีที่อยู่ในกระจก เออ ด่ามันเข้าไว้ ด่าตัวเองเยอะๆ เรียกสติตัวเองเยอะๆ ดึงสติตัวเองเยอะๆ ความเชื่อ บนโลก มันก็คือความเชื่อ ตราบใดที่มนุษย์ไม่เปลี่ยนแปลงสันดานตัวเอง สันดานเดิมมีแบบไหนบ้างที่ไม่เคยยอมรับมันเลยว่าสันดาน ควรเปลี่ยนอ่ะ คือต้องบอกว่าอย่างนี้ ความเป็นธรรมดาของมนุษย์ อันนี้คือทุกคนเป็นเหมือนกันหมด ไม่เคยมองเห็นข้อเสียของตัวเอง ข้อเสีย ทุกอย่างสันดานไม่ดีทั้งหลายไม่เคยมองเห็น เห็นแต่ข้อดีทั้งนั้นอ่ะ ไอ้นู่นกูก็ดี ไอ้นี่กูก็ดี กูดีหมด ทุกอย่างรอบตัวเฮงซวยหมด ถึงเวลาอยากรวย อยากมีแฟน อยากได้นู่น อยากได้นี่ เห็นคนอื่นเขาได้ดี อยากได้แบบเขาบ้าง แต่ไม่เคยสำรวจตัวเองเลย ว่าจริงๆแล้วตัวเองควรจะแก้ไข อะไรบ้าง สุดท้ายไม่ยอมแก้ไขตัวเองไม่ว่า ไปนู่น เวลามีทุกข์ขึ้นมา อะไรขึ้นมา ไปวัด ก็ถามว่าวันนี้จะไปไหน จะไปวัดซะหน่อย มีเรื่องไม่สบายใจ ไปทำสังฆทานซะหน่อย ต้องบอกว่าไอ้ถังเหลืองๆอ่ะ ที่หิ้วกันเข้าวัดอ่ะ มันไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย ถังเหลือง มีประโยชน์อย่างเดียว อะไรรู้ไหม เวลาน้ำท่วม เอาไปตักน้ำ วิทน้ำ น้ำท่วม ถังเหลือง ถังสังฆทานเนี่ย เวลาเราไปวัด เอาอะไรไปวัด ถังสังฆทาน เอาไปทำไม คุณเคยเห็นไหม เวลาใน อะไรอะ ห้องเก็บของ ในวัด ถังเหลือง กระจายเต็มไปหมด แล้วคุณเคยเห็นในของในถังสังฆทานไหม มัน มันแทบใช้อะไรไม่ได้อะ ต้องบอกงี้เลยนะ มันแทบใช้อะไรไม่ได้ แทบใช้อะไรไม่ได้ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนอยากให้ชีวิตดีๆอ่ะ อยากให้ชีวิตตัวเองดี อยากให้ ปัญหาที่มันมีอยู่คลี่คลาย อยากนู่นอยากนี่ อยาก ทุกข์ใจขึ้นมา ไปวัดซะหน่อย ไปปฏิบัติธรรมซะหน่อย สามร้อยหกสิบห้าวัน ไปปฏิบัติสัก ไปปฏิบัติธรรมสามวัน คุณได้อะไรบ้างกับการไปปฏิบัติธรรมสามวัน ไปถามตัวเองใหม่ดีๆ ได้อะไรบ้างกับการปฏิบัติธรรมสามวัน ในสามร้อยหกสิบห้าวันที่ไม่เคยทำอะไรเลย สามร้อยหกสิบห้าวันไปปฏิบัติธรรมสามวัน แล้วก็เซลฟี่ วันนี้สบายใจจังเลย วันนี้มาปฏิบัติธรรมที่วัด นี่นั่นนู่นนี่ วันนี้อะไรอ่ะทำบุญอันนี้ ทำบุญอันนี้ไปนู่นนี่นั่นอ่ะห้าร้อย หนึ่งพัน ห้าพันว่าไปนู่นนี่แล้วก็ เฟซบุ๊ก หลาเลยวันนี้ฉันทำบุญอันนี้ หนึ่งพัน นู่นนี่นั่น สบายใจจังเลย จะบอกว่า ทำบุญแบบเนี้ยไม่ต้องทำหรอก ก่อนอื่นคุณต้องไปถามตัวเองให้ดีๆก่อนว่า คุณกำลังทำบุญอยู่เนี่ย ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ หรือกำลังอยากจะอวดบุญ ของตัวเอง เพราะผลที่ออกมามันต่างกัน ถ้าทำ แล้วโชว์ให้ชาวโลกรู้ว่ากูกำลังทำบุญ เชื่อเถอะคุณไม่ได้บุญแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว เผลอๆจะติดลบด้วยซ้ำไปจะบอกให้ เพราะ ไปถามใจดูตัวเองดูดีๆ ไอ้ความตั้งต้นเจตนาตั้งต้น อยากทำบุญมาอาจจะมีอยู่อยากทำบุญจริง แต่ต้องบอกว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอะต้นทางระหว่างทางปลายทาง มันเสมอต้นเสมอปลายอยู่หรือเปล่าหรือมันขาดขาดเกินเกินอยู่ เจตนาตั้งต้น ตั้งต้นอยากทำบุญอยู่ ความความเจตนาดีมีอยู่แต่พอเจตนาตั้งต้นผ่านไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เจตนาเริ่มเปลี่ยนแปลงระหว่างทาง อันเนี้ย ต้องบอกว่ามันเปลี่ยนนะ เจตนาตั้งต้นอ่ะ มันจะลดตัดทอนไป แทนที่จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันจะถูกลดตัดลดตัดทอนไป กว่าจะไปถึงปลายทาง อวดไปเจ็ดย่านน้ำ วันนี้กูไปทำบุญมาไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นู่นไอ้นี่ เขาเรียกคุณกำลังอวดบุญบุญที่คุณไปทำเจตนาตั้งต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะอาจจะเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าได้อะไรไหมมันก็อาจจะได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ น่ะ แทนที่จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันถูกตัดทอนไปเพราะอะไร เพราะมัวแต่เอาเอาไปอวดนี่แหละ มันเลยไม่ได้ รายละเอียดพวกเนี้ยเชื่อไหมว่ามนุษย์ไม่เคยอาจจะ ไม่ได้ทำความเข้าใจมันได้ดีนักนะ สุดท้าย ไม่รู้มันวนมาถึงตรงนี้ได้ไงนะ จีจะบอกว่าอยากพูดให้ครอบคลุมในหลายๆเรื่องในทีเดียวมากกว่า ในเรื่องของความเชื่อที่มันผิดเพี้ยนของคน สี สีรถสีเสื้อสีของใช้แล้วแต่ไอ้ที่มันถูกโฉลกกับอันเนี้ยเสริมดวงอันนี้ มันไม่ช่วยอะไรหรอก ตราบใดที่คุณทั้งหลายไม่เปลี่ยนสันดานตัวเอง ไม่เปลี่ยนระบบความคิดของตัวเอง สันดานเดิมเป็นยังไงเอ้ยกูไม่เคยเห็นหรอกกูดีกูเป็นคนดี ทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่อยากให้ชีวิตดีอ่ะ คุณต้องกลับไปแก้สันดานคุณก่อน ไปเปลี่ยนความคิดของตัวเองให้ได้ก่อน เวลามีปัญหา หรืออะไรก็แล้วแต่ การไปวัดหิ้วถังเหลืองๆไปวัด ต้องบอกว่าสร้างภาระให้พระกับวัดด้วยซ้ำไป ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นอะ ขยะ เสียเงินเปล่าๆ ถังหนึ่งสามร้อยห้าร้อย เจ็ดร้อยว่าไป มีอะไรในนั้นบ้าง ในถัง ขยะ ความว่างเปล่า ความว่างเปล่า มันต่างกันนะ ความว่างเปล่าที่อยู่ในอากาศ กับความว่างเปล่าที่อยู่ในถังอะ ที่คุณเสียเงินไปห้าร้อยอะ มันไม่ได้อะไรเลย เอาเงินห้าร้อยนั่นน่ะ เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ที่มันมีประโยชน์กว่า คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ โดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่สลึงเดียว ไม่ต้องไปวิ่งเสาะแสวงหา เอ่อ อะไรอะ ของใช้สีที่มันถูกโฉลก ไม่ต้องไปอะไรอะ จะปลูกบ้าน ต้องดูฤกษ์ดูยาม ขึ้นบ้านใหม่จะต้องไอ้นี่ จะต้องไอ้นู่น อยากสะเดาะเคราะห์ อยากทำบุญอันนี้ โชคไม่ดี หรืออะไรก็แล้วแต่ ไปไหว้นู่นไหว้นี่ สัพเพเหระ มันไม่ช่วยอะไรหรอก ตราบใดที่คุณทั้งหลายยังไม่ยอมเปลี่ยนสันดานตัวเอง สันดานเดิมแบบ สันดานเดิมเดิมเป็นยังไงอะ คือไม่เคยมองเห็นตัวเองอะ กูดี กูดี บอกแค่นี้คือมัน ตราบใดที่คุณยังคิดอย่างเงี้ย ชีวิตคุณไม่ดีขึ้นหรอก ตื่นเช้ามา ส่องกระจก มองดูตัวเองอย่างพิจารณา สูดหายใจลึกๆ แล้วก็มองดูคนในกระจก แล้วก็ด่ามันเยอะๆ ไอ้คนในกระจก หมั่นเคาะกะโหลกหนาๆ บอกให้มันตื่น เคาะกะโหลกคนในกระจก บอกให้มันตื่น เรียกมันบ่อยๆ เคาะกะโหลกหนาๆมันบ่อยๆ เรียกมัน มึง มึง มึงตื่นได้แล้ว มึงอย่าอยู่เอาตัวเองอยู่กับความเพ้อฝันนานนะ ปัญหามันแก้ไม่ได้สักที สูดหายใจให้ลึก มองดูคนในกระจก อย่างพิจารณา เคาะกะโหลกหนาๆมันแรงๆ ถ้าเคาะเบาอ่ะ ไอ้พวกตัวกิเลส ตัวความอยาก ตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกาะ มันไม่ออก กิเลสมันหนา ต้องเคาะแรงๆ บางทีบางจังหวะต้องด่ามันด้วยนะ อีคนในกระจก ด่ามันแรงๆ อีโง่ อีควาย นี่มึงอายควายมันอยู่ไหนเนี่ย ควายฉลาดกว่ามึงอีก ด่าคนในกระจกนะ ไม่ใช่ด่าอีนี่ ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะถ้ามนุษย์เปลี่ยนวิธีคิดวิธีคิด ชีวิต เปลี่ยนได้ด้วยตรงไหนไม่ใช่เปลี่ยนได้ด้วยถังสังฆทานนะ ไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยนได้ด้วยด้วย สีที่ถูกโฉลก สีนู่นสีนี่ต่อให้ ลากกระเป๋า เดินทาง ไปไหนตอนไหนแล้วบอกเนี่ยกระเป๋าเงินกู มันช่วยดึงดูดทรัพย์เหนี่ยวทรัพย์ได้ไหมไม่ได้หรอกตราบใดที่คุณยังใช้ อะไรอ่ะ การเงินวิบัติอ่ะ ใช้เงินไม่ถูกทางอ่ะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ เริ่มต้นที่ตรงไหน เริ่มต้นที่ตัวเราเองทั้งนั้น อยากให้ชีวิตดีก็ต้องเริ่มที่ตัวเราเองจะไปเริ่มที่ไหนวะ ไปเริ่มที่ป้าข้างบ้าน ป้า เปลี่ยนสันดานสิ เราดีขึ้นไหมหรืออีป้านั่นมันจะดีขึ้นคิดสิคิดสิ คิด รู้จักคิด ชีวิตก็เปลี่ยน คิดไม่เป็นสันดานเหมือนเดิมแล้วชีวิตมันจะเปลี่ยนได้ไง วันนี้วันอาทิตย์อาจจะฟรีสไตล์นิดหน่อยนะ ก็จริงๆจะบอกว่า ยุคนี้มันยุคปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันไม่มีวันตกยุคหรอก เพียงแต่ว่าจะเอา ไอ้ตรงนั้นอะ ที่มันคำสอนที่มันผิดเพี้ยนอะ ที่มันถูกเติมแต่ง ที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคอะจะเอาออกมาใช้ กับคนณยุคปี สองพันยี่สิบสอง ยังไง มัวแต่มานั่งนั่งท่องจำบาลีสันสกฤต นั่งสวดมนต์วันละสามชั่วโมงนั่งสมาธิอีกวันละสองชั่วโมง คุณไปถามตัวเองดูใหม่ ว่าได้อะไร ทุกข์น้อยลงไหม หรือเหมือนเดิมหรือยิ่งกว่าเดิม หลายคนยังติด ยึดติดรูปแบบ คุณไปตั้งสติถามตัวเองดูดีๆว่า แบบเดิม ที่คุณยึดติดอยู่ มันช่วยอะไรคุณได้บ้างจริงหรือ แต่อย่างที่เราบอกคำสอน ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยเพียงแต่ว่าณปัจจุบันคน มนุษย์เนี่ย เอาไปใช้ผิดที่ผิดทางและแปลความหมายมันผิดจนกลายมันเพี้ยนไปหมด มนุษย์ชอบอะไรที่มันดูแบบ ดูสำรวม ดูนิ่งๆ ดูแบบ ตั้งกฎกติกาขึ้นมา ต้องนู่น ต้องนี่ ต้องนั่น ต้องนู่น เอาจริงๆอ่ะ อย่างที่บอกอ่ะ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะ ว่ามนุษย์ชอบ ชอบทำเรื่องง่ายๆให้กลายเป็นเรื่องยาก ชอบทำเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องโคตรยาก แล้วก็ชอบทำเรื่องโคตรยาก ให้กลายเป็นเรื่องโคตรพ่อโคตรแม่ยาก สุดท้าย ทุกข์เหมือนเดิม แล้วก็ไปสารวน หาทางแก้ไขชีวิต ปัญหาชีวิตแก้ไม่ได้ สุดท้ายต้องกลับมาพิจารณาตัวเองดูใหม่ให้ดีนะ ว่าตัวเราเองเปลี่ยนความคิดได้หรือยัง หรือยังมีวิถีชีวิตแบบเดิม หรือยึดติดมากเกินไป สิ่งที่เราพูดไปในทุกคำพูดมันคือความจริงนั่นแหละ ถ้ามนุษย์ไม่ยึดติดรูปแบบมากเกินไปว่าต้องสำรวม ต้องอย่างงู้น ต้องอย่างนี้ ฟังทุกคำพูดที่ออกจากปากเราให้ดี นั่นแหละคือความจริงที่มันเปลี่ยนชีวิตคุณได้ทุกคนนะ